สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบเจอกันแบบประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์บอลกันแบบจัดเต็มนะสามคู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวัน ฝากและแอดใหม่ของเราด้วยแอดตูนสามสามนั่นเองนะฝากไปด้วยนะแอดตูนสามสามนะจ๊ะ ค่ำคืนพฤหัสนะครับไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสก่อนเลยคู่แรกตีสองครึ่งแบรสต์ดวลกับสตราสบูร์กนะแบรสต์ชนะสองแพ้สามสตราสบูร์กเสมอสามแพ้สองฟอร์มต่างกันชัดเจนแต่ head to head สตราสบูร์กดีกว่าเล็กๆชนะสองเสมอสองแพ้แบรสต์ไปหนึ่งจากคณะล่าสุดที่เจอกันตัวเล่นครับแบรสต์วันนี้ครับเบรนแดนชาดอนเนโยนัสมาตินแล้วก็สตีฟมูนิเอนะส่วนสตราสบูร์กนะครับมีลูก้าแปแรงฮาบิบเดียร่าแล้วก็เอมานูเอลเอเมกาคู่นี้แบรสต์บังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งจะนำดูแล้วพวกเขาเล่นในบ้านวันนี้อย่างแย่ก็พอจะเบียดเบียดได้แหละสามแต้มกับหนึ่งประตูน่าจะพอไปไหวมองเจ้าถิ่นนะครับแบรสต์ ไปต่อกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะตีสองครึ่งนะครับเอเวอร์ตันดวลกับนิวคาสเซิลนะเอเวอร์ตันชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนิวคาสเซิลชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มใกล้เคียงแต่ head to head ห้านัดหลังสุดที่เจอกันนิวคาสเซิลชนะไปสี่แพ้เอเวอร์ตันแค่เกมเดียวนะตัวเล่นครับเอเวอร์ตันวันนี้เจมส์ทาคอฟสกี้อิริซากานาเกแล้วก็โดมินิกคาเวิร์ตลิวินส่วนนิวคาสเซิลนะครับมีจามาลัสเซลบรูโน่กิมาไรช์แล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักนั่นเองคู่นี้นิวคาสเซิลบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อข้างหนึ่งซึ่งจะนำที่แล้วเอเวอร์ตันในบ้านก็แข็งแกร่งพอสมควรแต่เจอนิวคาสเซิลเมื่อไหร่มักจะปวกเปียกวันนี้สาริกาซาอุดีบุกไปเบียดเบียดหนึ่งประตูน่าจะพอทำได้มองไปที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ดึกนะครับตีสามกับอีกสิบห้านาทีท็อตแนมสเปอร์ดวลกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะสเปอร์ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเวสต์แฮมชนะสี่เสมอหนึ่งฟอร์มต่างกันชัดเจน head to head สเปอร์ดีกว่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้เวสต์แฮมไปแค่เกมเดียวจากคณะหลังสุดที่เจอกันตัวเล่นครับสเปอร์ในบ้านวันนี้คริสเตียนโรเมโรเปียร์เมลฮอยเบียกแล้วก็ซนเฮงมินส่วนเวสต์แฮมนะครับมีเกิร์ตซูมาโทมัสซูเชกแล้วก็จารอดโบเวนคู่นี้สเปอร์แค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆยิ้มหวานเลยแต่ถ้าเสมอทุกอย่างก็จบแฟนๆร้องไห้ระงมเช่นกันซึ่งจะนำดูแล้วสเปอร์ห่วยมาหลายนัดวันนี้เล่นในบ้านน่าจะพอเบียดเวสต์แฮมไหวประตูเดียวน่าจะพอทำได้นะครับมองไปที่ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ สรุปสามทีมจะดำความเป้าค่ำคืนพฤหัสนะครับแบรสต์นิวคาสเซิลและสเปอร์ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ